ครับสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับผมช่องวาวดับเพลิงยินดีต้อนรับนะครับ วันนี้วันที่ 9 กันยายน 2563 นะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวชุดพราง 3D นะครับผม ชุดพรางตัวนี้นะครับผมจะเป็นแบบ free size นะครับใส่ได้ไม่ว่าจะเป็นผอมเป็นอ้วนนะครับสูงต่ำนะครับใส่ได้หมดนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมหนึ่งชุดนะครับจะประกอบด้วยตัวเสื้อนะครับผมตัวเสื้อเป็นกางเกงแล้วก็จะมีแถมหมวกนะครับเป็นหมวกแก๊ปลายพรางนะครับซึ่งแถมให้ฟรีนะครับผมเรามาดูเนื้อผ้านะครับผมเนื้อผ้าตัวนี้นะครับจะเป็นลักษณะแบบ 3D นะครับผม เพิ่มความสมจริงนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผ้าน้ำหนักเบานะครับ ตรงนี้จะเป็นแบบยางยืดนะครับผม หุ้มข้อเท้านะครับผมเป็นแบบยางยืดนะครับ ขึ้นมานะครับผมขึ้นมานะครับด้านบนนะครับ ในส่วนของกางเกงจะเป็นแบบยางยืดนะครับแล้วก็จะมีเป็นเชือกผูกนะครับผม ในส่วนของเสื้อนะครับผมเสื้อตัวนี้นะครับจะเป็นแบบซิปนะครับแบบซิปรูดนะครับผมแบบซิปรูดแล้วก็ในส่วนของ ตรงแขนนะครับก็จะเป็นแบบทรงยืดนะครับผม แล้วก็ในส่วนของด้านบนนะครับด้านบนก็จะเป็นทรงหมวกนะครับผมหมวกคลุมหัวนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับเป็นซิปเนาะแล้วก็จะเป็นเชือกนะครับ ยืดหดได้นะครับผมปรับให้มันกระชับหัวนะครับผมคลุมหัวนะครับ แล้วก็จะมีหมวกนะครับหมวกตัวนี้จะเป็นหมวก 3D นะครับเป็นหมวกแก๊ป 3D นะครับอันนี้ผมจะแถมให้ฟรีนะสมาชิก แถมให้ฟรีนะครับ1ใบนะครับผม โอเคนะครับ1ชุดนี้นะสมาชิก1ชุดนี้นะครับผมก็จะได้ทั้งหมดนะครับ เป็นกางเกงเป็นเสื้อนะครับผมแล้วก็แถมหมวกฟรี1ใบนะครับผมราคาชุดละ590 บาทรวมส่งฟรีครับผม สูงต่ำ ผอมอ้วนนะครับ ใส่ได้หมดนะครับผม สวยงามครับท่านที่กำลังตามหาอยู่นะครับผม ก็ติดต่อมาที่ Line ID 0864395510 ครับผมด้านบนคลิปเลยนะครับผมทักมาสอบถามกันได้นะครับผมสินค้ามีพร้อมส่งครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สนใจสินค้านะครับ add ไลน์กดไปที่ไลน์นะครับผม แล้วกด รูปเพิ่มเพื่อนนะครับมุมขวาบนครับ แล้วกดคำว่าค้นหานะครับผม add ไลน์มาสอบถามกันได้ครับ ID ไลน์ 0864395510 ครับ
สุดท้ายนี้ท่านไม่ควรพลาด ฝากกดติดตามและกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์ กดลูกกระดิ่งเพื่อดูสินค้าใหม่ๆก่อนใคร